สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารวบรวมโค้ดให้ละกันสำหรับคนที่จะเล่นเซิร์ฟหนึ่งร้อยสิบสี่นี้นะครับผมหรือใครที่เจอคลิปนี้ช้าหรือว่าเล่นหลังๆก็สามารถที่จะลองเติมได้เพราะว่าบางโค้ดอ่ะผมไม่สามารถบอกได้ว่าระยะเวลาการใช้งานของมันอ่ะจะถึงวันไหนหรือว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะสร้างเป็นเลเวลหนึ่งก็คือสังเกตเพิ่งจะสร้างมาเป็นเลเวลหนึ่งนะครับจะเติมให้ทุกคนดูเลยว่าโค้ดที่ผมจะเติมต่อไปนี้มันสามารถเติมได้จริงๆเพียงแต่ว่าบางโค้ดอ่ะมันจะมีอายุการใช้งานนะครับถ้าใครที่ไม่อยากพลาดโค้ดดีๆเหล่านี้ไปคราวหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปหรือผมลงคลิปใหม่ๆอ่ะที่ผมเติมแบบโค้ดไปใหม่ๆสดๆอย่างนี้นะครับผมทุกคนจะสามารถเติมได้เหมือนกันนะก็ตอนนี้ผมจะไล่เติมให้ดูทีละโค้ดๆไปเลยนะครับยกเว้นโค้ดตัวละครทั้งหมดเนี่ยอันนี้ได้สองร้อยเพชรอันนี้จะเป็นโค้ดรายสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์จะสามารถเติมได้แค่หนึ่งครั้ง ซึ่งวันนี้มันอยู่ใน ระยะเวลาของการใช้งานด้วยผมก็เลยขอหยิบเอามาเติมด้วยแล้วกันเพราะว่าถือเป็นโค้ดที่สามารถ ใช้งานได้นะครับเมื่อกี้นี้ นี่ค่อยๆเติมไปช้าๆด้วยกันนะครับนี่นี่ก็โค้ดกิจกรรมของสามพลเอกนะแค่นี้เราก็ได้ สามพัน แล้วนะครับเออพันหนึ่งกับเท่าไหร่เมื่อกี้สองร้อย แล้วก็จะมีโค้ดเพชรอีกนะครับ แปด บี แปด เอฟ ดี ซี นี่ผมจะค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับวันนี้ คนจะได้รู้ว่าโค้ดที่ผมเติมนั้นสามารถเติมได้จริงๆนะครับนี่อันนี้ได้ปั๊บสามร้อยเพชรกับสามร้อยแต้ม บี เก้า สอง ปั๊บ กดไปอันนี้อีกปั๊บอันนี้ก็อีกสามร้อยแต้มได้สามร้อยเพชรสี่ กับสามร้อย สามร้อยแต้มอาวุธ บี เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า สาม แปด เอ สอง เจ็ด ห้า อันนี้ก็น่าจะได้สามหรือหกบาทสามร้อยอีกแล้วนะครับ แล้วก็อันต่อไป บี เก้า ห้า สี่สิบเก้า อี นี้ก็อันนี้ได้หกร้อยแล้วนะครับผมนี่เริ่มจะเป็นหกร้อยเพชรแล้วนะครับผมเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วเว้ย บี เก้า สี่ สาม เก้า อันนี้ก็แบบถ้าใครเป็นผู้เล่นเดิมที่มาลองเติมโค้ดเหล่านี้นะครับผมก็อาจจะเติมไปแล้วหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเติมไปหรือเปล่าก็สามารถมาเติมซ้ำดูได้นะครับถ้าไหนที่เรายังไม่เติมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นของรางวัลให้เราเลยตอนนี้เพชรผมเป็น สามพันสามร้อย แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะขอเติมเพชรอีกโค้ดหนึ่งจะได้เป็นห้าร้อยเพชรด้วย ศูนย์ แปด A F C ศูนย์ แปด A F C F หนึ่ง B ทำไมโค้ดนี้มันแบบแปลกๆวะ หนึ่ง B ห้าสอง โค้ดนี้ก็ อ้าว C ศูนย์แปด A F สี่ F หนึ่ง F สี่ F หนึ่ง B ห้าสอง อะไรวะ ตอนแรกทำไมเติมได้ว่า C ศูนย์แปด A สาม C ศูนย์แปด A เลขสามหายถึงว่าสิเกือบข้ามไปแล้ว อ่ะ ต้องเป็นตามนี้นะครับ ปรับนี้ห้าร้อยเพชรสิ อืม อยู่ดีๆจะข้ามไปได้ไงก็โค้ดที่เป็นเพชรน่าจะได้ประมาณ สามพันแปดร้อย เนาะ ส่วนโค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดพลเรือเอกนะครับ ผมขอใช้เป็นพลเอกก่อนเลยละกัน ของดีต้องรีบเติมไว้นะครับ ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นก็แบบสามารถเติมเป็นสามพลเอกสามตัวสามตัวนี้ได้เนาะ <coughs> เสียงหายแล้ววันนี้ใช้เสียงไป เกินขนาด นี่ก็อันนี้ได้สี่สิบนะครับ อย่างละสี่สิบเศษ แต่ก็มันจะมีสองโค้ดนะครับ ตอนนี้อนาคตอ่ะเขาแจกอีกแน่นอนนะครับ ทั้งหมดอ่ะมันจะให้เราอยู่ที่สี่ร้อยเศษเลยนะครับ เนี่ยมันให้มาก่อนแปดสิบเศษก็คือสามารถเปิดใช้งานได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ดซีซ่านะครับ โค้ดซีซ่านี้มันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆเลยก็คือมันจะให้ทีละห้าเศษห้าเศษ เดี๋ยวผมจะขอแปะให้แตกเอ้ยผมจะขอเติมแค่โค้ดนี้นะครับ ส่วนโค้ดห้าเศษนั้น เดี๋ยวผมจะแปะให้ละกันก็เอาไปไล่เติมกันนะครับ เนี่ยผมจะเติมแค่พอเปิดเป็นระดับเปิดใช้งานของเขาแล้วกันเนาะ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ผมมีแปะโค้ดให้ก็ลองเอาไปเติมกันเองนะครับ แฮนค็อกเหมือนกันนะครับ แฮนค็อกมันจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เศษนะครับ แต่ว่าผมจะขอเติมสัก หนึ่งร้อย เศษละกันนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นก็เอาไปเติมกันเองนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมไม่อยากเสียเวลาในการมานั่งกดเติมโค้ดเป็นแฮนค็อกนะครับผม ผิดอันผิดอัน C เอาทีละลำดับไปเลยแล้วกัน C หนึ่งห้า B C B C หนึ่งห้า B C B เจ็ด C A สามศูนย์สี่ ปรับแต่ซีซ่ามันจะได้ทีไอแฮนค็อกสี่โค้ดแฮนค็อกอ่ะมันจะได้ทีละห้าสิบเศษนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมดอ่ะ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบเนาะเมื่อกี้ใช่ไหมร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบเศษนะครับ ก็เอาไปลองไล่เติมดูกันได้เนาะ ส่วนตัวตอนนี้ผมจะขอเติมแค่หนึ่งร้อยเศษก็พอเพื่อที่จะมาเปิดเอาตัวละครใช้งานของมันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นี่ผมจะขอเติมแค่นี้ สรุปแล้วก็คือถ้าสมัครใหม่มานะครับ รับกิจกรรมล็อกอินรายวัน เปิดตัวละครตัวละครทั้งหมดนะครับ ที่เราเติมโค้ด ในโหเยอะเลย ชอปเปอร์จากล็อกอินซีซ่าซีซ่าจากโค้ดแฮนค็อกจากโค้ด ไคนุก็จากโค้ดนะครับนี่คุซันจากโค้ดสามพลเอกเน้นๆเลยคิสรุโอ้โหแล้วก็มารับเพชรตรงนี้ได้นะครับผมถ้ามีตัวละครเพิ่มเนี่ย โหก็คือสมัครใหม่ดูเพชร สี่พันเจ็ดร้อย นะครับผมโอ้โหอย่างเยอะ เยอะจริง สี่พันเจ็ดร้อย เพชรเลยนะครับถ้าถามว่ามันจะหยุดแค่นี้ไหมยังยังดูที่ปั่นอีกสิบสอง เดี๋ยวเขาปั่นให้ดูหน่อยมันจะลงเพชรสักอันไหม นี่กล่องระดับตองเอสนะครับผมกล่องเนี่ย ก็ดีนะถ้าปั่นลงกล่องอ่ะผมว่าเพราะว่ามันจะดีต่อการที่เราจะสามารถ speed ต้นเกมเพื่อที่จะได้ candy นะครับ อืมไม่ได้กล่องขอสักสามกล่องไม่ได้เหรอโอ้ยให้กล่องเดียวเองว่ะ โอ้ยไม่ให้เลยจริงๆก็ทุกคนก็น่าจะดวงดีผมมั้งเพราะว่ากล่องอ่ะมันค่อนข้างที่จะออกง่ายนะครับคนนี้แปดใบเลยอ่ะ คิสรุ คิสรุเอาฟูจิเดี๋ยวลูกฟูจิเรายังไม่มีหนึ่งพันเพชร คูซานอ่ะอะไรก็ได้ตอนนี้ดีหมดนะครับฟูจิอ่ะเก็บเล็กผสมน้อยฟูจิสวย เลลี่ก็ดีตัวไหนก็ได้นะครับดีหมดโหแต่ไม่ได้กล่องแดงก็นี่ประมาณนี้โหดูสมัครใหม่มา หกพันสองร้อย เพชรนะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมโคตรเยอะนะครับดูตัวละครก็อย่างคุ้มก็โค้ดที่เติมได้มันจะมีแค่นี้ซีซ่าเราจะได้ห้าดาวนะครับสามพลเอกก็จะได้เหมือนกันแต่โค้ดสามพลเอกยังไม่มาโค้ดซีซ่ามาแล้วผมแปะอยู่ข้างล่างโค้ดซีซ่าเออโค้ดซีซ่ามีแล้วแปะอยู่ข้างล่างโค้ดโบอาแฮนค็อกก็มีแล้วแปะอยู่ข้างล่างนะครับโค้ดซันจิก็มีแปะอยู่ข้างล่างอีกเหมือนกันก็ลองเอาไปไล่เติมกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับผมใครที่กลัวเติมไม่ทันก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเนาะส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นการรวมโค้ดหรือว่าของเกมไหนก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ